สวัสดีครับ เดี๋ยวก็มาพบกันอีกนะครับกับช่อง NetStation นะครับ ก็ในวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ทำอย่างไรไม่ให้ ตัวเลขบนตลับเมตรเนี่ย มันจางมันหายนะครับ โดยทั่วไปแล้วช่างก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะใช้อาวุธประจำกายของเขาก็คือตลับเมตรนะครับ เพราะว่ามันมันต้องวัด นะครับ วัดตลอดนะครับ เดี๋ยววัดเดี๋ยววัดเดี๋ยวบางทีก็เอามือไปจับตรงนี้ เมื่อเราใช้ไปนานๆปุ๊บตัวเลขเหล่านี้มันก็จะจางมันก็จะหายไป ใช่ไหมครับ เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่าวิธีการจะทำให้ไม่ให้ตัวเลข มันหายไปเนี่ยนะครับ ใช้ไป ยาว ชั่วโคตรเลยนะครับ ยันลูกหลานบวชยังไงตัวเลขเหล่านี้มันก็จะไม่หายนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะอุปกรณ์ก็จะมีอะไรครับนี่นะครับ เทปกาวใส นะครับ เทปกาวใส นะแล้วก็ คัตเตอร์เอาไว้ตัดหรือกรรไกรก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ามาดูนะฮะอ่าเราดึงนะครับ ดึงตรงนี้ปุ๊บ อ่า จับตรงนี้นะครับ เราก็เตรียมเทปใสมา เทปใสนี่ใสจริงๆครับตอนนี้ แกะไม่ออกเลยไม่รู้ว่าหัวท้ายตรงไหน อ่าเมื่อเราเตรียมเทปใส่มาแล้วนะครับ เราดึงออกมานะครับ พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บเราก็มาวัดตรงนี้นะครับอ่าดูนะครับ เราก็มาแปะนี่เลย ใส่มากเลยนะครับ นะอ่าแปะนะครับ เราจะเอายาวเท่าไหร่นะครับ เราก็ดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็แปะลงไปนะครับ แบบนี้เลย นี่ผมทำให้ดูนะครับ นะครับ นี่ นะครับ เรียบร้อย นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเพียงแค่ ประมาณเท่านี้ นะครับ ผมก็วัดมานี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วผมก็เอาคัตเตอร์ตัดเลย นะครับ ก็เก็บเทปใส่นิดนึงนะครับ จะได้รู้ นะหลังจากนั้นแล้วก็นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ สิ้นแล้วนะครับ อ่า ปล่อยมือเลยนะครับปึ๊บ นะ นะก็เป็นอันเห็นเห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ ยังไหลลื่นได้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการ ใช้ตลับเมตรแบบ แบบ ยาวๆนะครับ นี่ก็เราก็ใช้เทปใส่นี่นะครับ แปะแบบนี้เลยนะครับ ง่ายไหมครับ อันนี้ถ้าเกิดว่ามัน มันเลยมานิดนึงเราก็เก็บรายละเอียดมันหน่อยนึงนะครับ เก็บ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ นะฮะ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การดูแลตลับเมตรนะครับสำหรับใครที่ใช้ตลับเมตรบ้านใครที่เป็นช่างนะครับพ่อแม่เป็นช่างหรือทำงานก่อสร้างนะครับ การรักษาตลับเมตรทำได้ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับผมใช้ดูแล้วนะครับเอาลองปล่อย ดูซิว่ามันจะฝืดไหมครับ ไม่ฝืดนะครับดึงออกมาปุ๊บไม่ฝืดนะครับใช้งานได้ตามปกติเลย โอเคนะครับก็ ลองไปใช้ทำดูนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ในเรื่องของการรักษาตลับเมตรนะครับเป็นเพียงความรู้สั้นๆนะครับเพียงแต่ว่าเราถ้าเกิดเรารู้จักเคล็ดลับของมันเทคนิคมันนิดนึงนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานมันยาวได้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ